พี่เอ ศุภชัยปลื้มใจเป็นพิเศษดูเลนางเอกคนนี้10 ปีล่าสุดออกเรือนแล้ว ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับงานวิวาห์ของนางเอกสาว แก๊ปชนกสุดารักษณาเวชกับเจ้าบ่าวสุดเท่ร้อยตำรวจเอก กรกฎ พุคยาพรหรือผู้กองไอซ์งานนี้มีเหล่าคนบันเทิงเข้าร่วมแสดงความยินดีมากมาย และหนึ่งในนั้นคือพี่เอ ศุภชัยที่ไปร่วมงานด้วยโดยพี่เอ ได้โพสต์คลิปคู่กับเก็บไพรแอมเขียนแคปชั่นว่า 10 ปีที่ดูแลกันมาเริ่มต้นตั้งแต่เด็กหญิงใส่ชุดมัธยมสมัยเรียนบดินทร์เดชา2มาอยู่บ้านพี่เอ ส่งเป็นดารานักแสดงช่อง3จนวันนี้น้องแก๊ปก็ออกเรือนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ยินดีทุกก้าวเดินของลูกนะคะดูแลกันมาเราไม่เคยปล่อยมือกันเลยพี่เอจะอยู่เป็นกำลังใจในทุกก้าวเดินขอ องหนูตลอดไปนะลูกรักน้องแก๊ปนะคะ @แก๊ปพีพี